สะเดาดองค่ะ ครบ 24 ชั่วโมง คุณครูก็เลยจะเอามาลองทานดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อกี้ลองทานไปแล้วนะคะ ก็โอเค รสชาติก็ดีอะค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ
มันเป็น
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะขอนำเสนอนี่ค่ะ ผลผลิตที่คุณครูดองเมื่อวานนะคะ วันนี้ครบ 24 ชั่วโมงค่ะ คุณครูก็เลยจะมา นำเสนอให้เพื่อนๆเห็นว่าสะเดาดองที่คุณครูดองนั้น จะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนข้าว
เตรียมเพื่อน
ร้อนๆน้ำพริกเผาปลาทู หน้างอคอหักนะคะ ได้มาจากน้องที่เขาไปสมุทรสงครามนะคะ เขาเอามาฝากคุณครูก็ทอดร้อนๆเลยนะคะ ทอดเอามาวางเพื่อเตรียมทานกับ สะเดาดองค่ะ เอาเลยค่ะ เรามา ตักสะเดาดองกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ไม่เคยทานเลย ครั้งแรกในชีวิตค่ะ มีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็จะมีรสขมค่ะ อร่อย ใช้ได้บ้างนะคะ เมื่อกี้ลองทานไปแล้วนะคะ ก็โอเค รสชาติก็ดีอะค่ะ มันเป็นในลักษณะของสะเดาขม เพราะฉะนั้นรสก็จะออกนำๆขมนิดนึง แต่ว่าเป็น ขมที่ไม่น่ากลัวค่ะ เราจะเอามาทาน นะคะ พอดีคุณครู ไปดูในตู้เย็นก็มีน้ำพริกเผา แล้วก็มี ปลาทูนี่ก็จะทานกับนี่ ง่ายๆค่ะ ที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะปลาทูหน้างอคอหักค่ะ ประยุกต์อะค่ะ ก็มีน้ำพริกเผานะคะ มีน้ำพริกเผา น้ำพริกเผานี่เผ็ดมาก เราก็จะมาลองทานกันเลยนะคะ สะเดาดอง อร่อย อร่อยมาก ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะเพื่อนๆสะเดาดอง ค่ะเนี่ย ใช้ได้เลยค่ะ ทานกับข้าวร้อนๆ ใส่เป็นปลาทูนั่งงอคอหักทอด แล้วก็ ทานด้วยน้ำพริก เผ็ดๆนะคะน้ำพริกเผา ครั้งแรกในชีวิต คุณครูก็เข้าใจคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็สะเดานี่แหละค่ะ สมัยที่คุณครูเด็กๆครูไปเรียนกรุงเทพแล้วก็กลับมานะคะคุณพ่อก็นำเสนอเมนูเด็ดเลยนะคะก็คือสะเดาน้ำปลาหวานค่ะคุณพ่อทำเองเลย พอนั่งวงทานข้าวคุณพ่อก็จัดเลยนะคะ หยิบสะเดาหยิบปลาหมอย่างแล้วก็ใส่น้ำปลาหวานยื่นให้คุณครูว่าทานที่ลูกอร่อยมากสะเดานั้นอยู่หลังบ้านเราเองอร่อยคุณครูก็จริงๆก็ไม่เคยทานนะคะรู้ว่าสะเดาขมนะคะแต่ด้วยคำว่า ขัดใจคุณพ่อไม่ได้ค่ะก็ใส่ปาก เคี้ยวพอเคี้ยวเข้าเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ กลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกค่ะ จะกลืนก็ขมสุดๆจะคายก็เกรงใจพ่อ <laughs> น้ำตาของคุณครูนั้นไหลพรากเลยนะคะตัดสินใจว่าไงคุณครู เพื่อนๆค่ะตัดสินใจว่าคุณครูจะกลืนหรือคุณครูจะคายค่ะ <laughs> คุณครูเกรงใจคุณพ่อค่ะคุณครูก็เลยต้องกลืน สะเดาน้ำปลาหวาน ที่คุณพ่อจัดให้มาอย่างหวานอมขมกลืนน้ำตาไหลพรากนั่นเป็นความทรงจำที่คุณครูยังไม่ลืมจนกระทั่งวันนี้เลยนะคะพออายุมากๆแล้วค่ะเพื่อนๆก็เริ่มทานได้นะคะเริ่มทานได้แต่ยังไม่เคยทาน สะเดาดองครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตก็ถือว่า ก็โอเคนะคะเพื่อนๆลองหน้านี้เป็นหน้าสะเดาออกดอกนะคะเราลองทำทานดูคุณครูไม่มีอะไรก็มีน้ำพริกเผามีปลาหมอแล้วก็สะเดาดองก็เลยเอามาผสมผสานทานเป็นอาหารมื้อเช้านี้ที่มีรสชาติอร่อยคอนเฟิร์มค่ะ อร่อย จะหมดแล้ว ทานจริงค่ะไม่ได้โม้